บัดนี้วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ห้าสิบเอ็ด ของการสวดมนต์ ข้าพเจ้านายไพวันน้อยรักษา ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนัมมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพุตโต คุเนหิทระมาโนธานิปารมีหิจาทิสติ ยาวะชีวังอาหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนัตยังธัมมังจารามิโสทินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสาสุนันตุสักขมุขทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตริเควิมาเนทีเปลเทจคาเมตรุวนาคาเนเควัทุมิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชลทลวิสเมยะขคันทัพพนาคา จิทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธุเมสนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายัมพทันตาธัมมัสสวนกาโรอายัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโรอายัมพทันตา สี่ บทสวดปุพพภาคนมกาละ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธานะเมรัตนภูตสรีระจิตตังธัมมานะเมรัตนภูตาวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตาสุสีลทิฏฐิเอตานะเมติรัตนังรัตนตยวหัง สัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยานยุตตคุณโยคะวัสสปวัตตังอสุมิตยมหิปิตเถวยถาติทันเท เอกังวินาตทิตะเลสมะสัมภเวนะ โลเกกถาจิจาจิเลนะจาปาตุภูตัง คัมภีราญาณวิสยังอติทุตถสัทถัง วินยูหิปันทิตาชเนหิวิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิปกะถันจุปะลัพพนียัง เกสัญจิสุทธุวิธิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปี สมุปสตังมนสิสุทธปสาทฐานัง ปุญญัตถิกานมะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะมุขสรนังคตานัง ปูชาละเหสุปละมังไอปูชเนยัง นิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสยทัง สัมมากิเลสมละโสธนสิทธิยาจา สาธุหิอัฏฐกุสเลหุปสเยวนียัง ปาเนหิจาปิสรนังคมนิยะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังรัตนัตยะ ตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ ละตินทิวังคณะเนสุนัมสมานาปูเชมจาปิสสตังสุปสันนจิตตา ตถานุปาลจริยาสทารตาจาปุญเยนะตัถะสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัตถิโหตุ โยเจทะธัมมวินยามหิปมาณภูโต โลกุตลาภิสมโยนิยโตสุโพชัง ตัสโสปนิสยะจะยายะอายามปิโหตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทกาโร แปด นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหมลาปกโทสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลาสปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิลสานมามิ โลกัสนาทัญจวินายกันจาตันเตชะสะเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจวินาสเมนตุ ธัมโมทโชโยวิยตัสสัทธุทัสเสสิโลกัสสวิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธรรมทรสธารีสาตาวโหสันติกโลสิจินโน ธัมมังวรันตังศิลสานมามิโมหปทาลังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสะเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสปาโปปกิเลสเชตา สันโตสยังสันตินิโยจโกจาสวาคาตธัมมังวิธิตังกโรติสังขังวรันตังศิลสานมามิพุทธานุพุทธังสมสีรทิฏฐิง ตันเตชะสะเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ เก้าบทสวดนโมกาละอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทา นะโมมหาสังฆสะปีวิสุทธสีลทิฏฐิโน นะโมโอมาตยารัตถสาลตนะตยสสะทุกัง นะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยสปีนะโมกาลาปภาเวนาวิคัจฉันตุอุปัทวานะโมกาลานุภาเวนาสุวัติโหตุสัพพทา นะโมกาลาสเตเชนาวิธิมิโหมิเตชวา สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกาปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิมปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจา อาทาโขจตุนนางสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทโหสี อายังโขมภควาสเกสุวิหารติกาปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจา ยันโนนะมายัมปิเยนะภควาเตนุปสังคเมยมะอุปสังคมิตวา ภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอาทโขตาเทวตาเสยถาปินามะภรวาปุริโสสัมมัญชิตังวา พาหังปสาลิปสาเลยยะปสาริตังวา พาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตามภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อาทาโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสี มหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอัปปราชิตาสังคันติ อาทโขอปาราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสีตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามกังสุ สารถีวะเนตานิคหิตวาอินทริยานิลักขันติปันทิตาติ อาทโขอปารานเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสี เชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจามะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัทโขอปาลานเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสี เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิง ปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัทโขมภควาภิกขุอามันเตสีเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจา เยปิเตมภิกขเวอเหสุงอติตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยถาปิไมหังเอตริหิเยปิเตมภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธา ภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจา สิโลกามนุกัสสามิยถาภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคพลังปหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวาสลีนาโลมหังสาพิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทธาวิปสันนมนาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเว ตาโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนละเตนเทวกายาภิกันตาเตวิชานาทภิกขโว เตจะอาตปมการุงสุตวาพุทธศาสาสนัง เตสัมปาตรุหุยานังอามนุสานทัสนังอเปเกสตมัทธขุงสหัสสังอัฏสตลิง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสานมัทสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสพพาพุตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานจักขุมาตาโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนละเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาทภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุปโส สัตตสหัสสาวยขาภูมากาปิรวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนาง ชะสหัสสาเหมวตายะขานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกาโมภิกขุนางสมิติงวนางสาตาคิลาติสหัสสายะขานานัตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อิเจเตโสรัสสะสหัสสายาขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายาขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังกุมพิโลลาชักขิโกเวปุลลสานิเวสนัง พีโยนังสตสหัสสังยักขานังปยิลุปาสติกุมพิโลลาชักขิโกโสปาคสมิติงวนัง ปุริมันจาทิสังราชาทตารัตโถปสาสติคันธพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหปตัปปสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อุตรัญจาทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทตารัตโถทักขิเนนวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโลอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัตทัลลมานาอัฏฐังสุวเนกาปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาโควัญจานิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหาจันทโนกามเสโถจากินนุมันทุนิคันทุจาปานาโทโอปมัญโยจาเทวสุโตจมาตริ จิตตะเสโนจคันทโพนะโลราชาชโนสโพ อาคูปัญจาสิโขเจวะติมพะลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทพาสหราจุภิ โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนาง อาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหัตตจกา กัมพาลสัตราอาคูปายาคาสหยาติพียามุนาทตาลัฏฐาจาอาคูนาคายสัสสิโน เอลาวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนาง เยนาคราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชฌปัตตาจิตตลาสุปันนาอิติเตสนามัง อาพยันตทานาคราชานมาสีสุปันนโตเขมามกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสรณามกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังสุราสิตา พาตาโลวาสวัสเสเตทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิติจาปหาลาโทนมุจีสหสัตตัญจาภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภริงเสนังลาหูพัทธมุปาขมุงสัมมโยธานิพัฒทันเตภิกขุนางสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทาเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหาริจะอสมาจทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปรักขิตา นาขัตตานิปรักขิตวาอาคูมันทวราหกาวสุนังวาสโวเศโธสักโกปาคาปุรินทโท ทัสเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามงภิกขุนางสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิกขาริวะ อริธกาจโรชาจาอุมาปุพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจาอาจุตาจาอเนชกาสุเลยยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโน ทัสเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สามา นามหาสามานามานุสามานุสุตมา คิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อาถาคูหริโยเทวาเยจาโรหิตาวาสิโน ปาละคามหาปะละคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามงภิกขุนางสมิติงวนัง สุกากาลุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะโอทาตะไคหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหาลกชามิสกาจยสัสสิโน ทานายังอาคาปัจชุนโนโยทิสาภิวสติทัสเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามงภิกขุนางสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโน สัมพิตกาลามาเสฏฐาโชตินามาจอาสวา นิมมานารติโนอาคูอัฏฐาโคบรเนมิตาทัสเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหะปะวุฒชาติมัคขีลังโอคตินะมนาสวัง ทักเขโมคตรังนาคังจันทังวะสิตาติตัง สุภมมาปรมัตโตจาปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมาโรติโสจาโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพมมโรกานังมหาพมมาพิติตติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโส ทะเศรษฐอิสราอาคูปัจเจกาวสาวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเก มาละเสนาอภิกามิปัสสกันหสะมันทิยัง เอถะคันหถะพันธถาราเคนะพันธมัทโว สมันตาปริวาเลถามาโวมุนจินทาโกจินัง อิติตัฏฐะมหาเสโนกันหเสนังอเปสเย ปานินาทรมาหัจจะสารังกัตวานเพละวังยะถาปาวุสโกเมโคธนายันโตสวิชโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวคิตวานจักขุมาตาโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนละเต มาละเสนาภิกันตาเตวิชานาทวิขโว เตจะอัตปมะการุงสตวาพุทธศาสาสนัง วีตลาเคหิปกามงเนสังโลมัมปีอินชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปุญชาจะปูญชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิโลปเทสวาโสจาปุเพจกตปุญญตาอัตตสัมมาปณิทิจาเอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัจจันจะสิปัญจาวินัยโยจะสุสิกิโต สุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปทานังพุทธทารัสสังฆโห อนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธรรมจริยาจายาตกานันจะสังฆโห อนาวัชชานิกัมมานีเอตัมมังคลมุตตมัง อารติวรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโม อัปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจานิวาโตจาสันตุทิจกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวจัสตาสมนานันจัทัสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมัง ตะโปจะธัมมจริยัญจาอริยสัจจานทัสนัง นิพพานาสัจฉิกิริยาจาเอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสานกัมปติอาโสกังวิริชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานาสัพพัทธมปราชิตาสัพพัทธโสทิงกัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริตร ยังกิญจิวิตตังอิทวาหุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสัมมังอัตถิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุ ขยังวิลาคังอมตังปณีตังยทัชคาสกยมุนีสมาหิโต นาเตนะธัมเมนะสมัติกินจีอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุ ยามพุทธเสโทปริวันนยีสุจิง สมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสสาวกาเอเตสุทินนานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาดันเหนะนิกามิโนโคธรรมสาสนามหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหาลัทธามุทานิพุติงพุญชมานาอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวสมิงเตขีนพีชาอวิรุณิชันธานิพันติทีลายธายัมปทีโป อิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ